สบายดีทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนยามมื้อแลงบ่ายๆค่ำๆมื้อนี้อะทันได้เว้าลงทันได้ลงทางนี้แหละลงมื้อนี้นาตาลีสิมาหมกเห็ดเข็มทองกับหนูกับหมู <laughs> อืมปวดจากหมกเจ้าๆอยู่คืดอยาก ลนใบตองก่อนทุกคน ลนให้เพิ่นอัน ให้เพิ่นละอุก่อนให้เพิ่นอันนั้นให้เพิ่นบ่จังมันจังบ่แตกหั้นนะ ลนค้างไผก่อน แต่วี่แต่ตะกี้แต่เว้นว่าจักนั่งเฮ็ดหยังนั่งซะบ่เก้ยอยู่บ่ได้เฮ็ด ลืมมาจนค่ำมาจะมามาฟ้าว กลุกกะลน ลนใบตอง มันเหมันก็สิย่อยๆก็จังซี่เด้นี่เด้ กำลังเตรียมสิหมกทุกผู้ทุกคนมีต้นหอมมีมีหมูสับมีอันเห็ดเข็มทองมีไข่มีหอมแดงมีกระเทียมมีบักพริก อ่าผักอีตู กะละกะละกา หัวจิงไข่ทุกคน ไป เริ่มเลยตอนนี้ก็ห้าโมงกับสองนาทีเพื่อแล้วกับพอดีหกโมงทุกทุกคน อยู่โมงเก่าคือเก่าทุกทุกคน ห้าโมงสองนาทีสามนาทีละข้าวยังบ่ทันเพื่อมันสิสุก เพื่อแล้วแม่นหกโมงบ่ เต็นโตละหัวงอก <laughs> โทษขออภัย ตำเลยตำเลยบักพริก บักพริก อ่า บักพริกแดงสามสี่หน่วย กระเทียมหัวผักบัว หัวหอมนั่นล่ะลงไปเลย ไม่ลงเลยลงโขกให้ทุกคน อ่ะเอาลงโขกอันนี้หอมมันอันหัวตะไคร้ เฮาสิตำสิครับอันนี้แหละ ถ้ามัน อันวังเว้นพนังซะบ่เก้ยเซยอยู่จักไปนั่งเฮ็ดทางนั่งชึกนกอยู่บ่ได้คิดบ่ได้เฮ็ดหยัง คิดบ่ทันคิดบ่ออก ใบหัวอันอันนี้ มาใส่เกลือจักหน่อย ตำเข้าไปเลย อันนี้นะแม่ผูกแขนให้ ผูกแขนให้ร่ำให้รวยไวๆเพิ่นว่า แหลกแล้วบัดนี้ บัดนี้นางก็สิปรุง นาง หนูก็สิปรุง ว่าม่วนชวนคุยสุขุสุโคตรบ่ว่ากันเด้อ ปรุงก่อนถ้าจะเอาอันนี้ลง เพราะว่า มันมีหมูกับมีข้าวที่ใส่ไข่นำเด้เฮาบ่อยากชิมมันดิบ นาตาลีบ่อยากชิมเอิ้นเฮาก็บ่ว่ากันเด้อเอิ้นเว้าแบบม่วนๆชวนคุย อืม ก็คือมีตอนหอยตองแหน่งนำบัดนี้นะ ตอนมันก็บ่คือเด้เนาะ ปลาแดกบวงหนึ่ง เค็มบ่แซ่บนะทุกคนเนาะบวงจองปลาย จองหน่อยๆ เอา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 บ่ต้องควรปรุงเอาปรุงลงนี่ แล้วก็แป้งนัว แป้งนัวกับชูรส เปลืองเปลือง ก็คือสิบ่มีหยังหลายมีแต่ส่ำนี้แหล้วนะทุกทุกคน บ่ได้หมกแบบลาวๆหมกแบบบ้านนอกก็แบบนี้แหละ อย่าเค็มเด้อเฮ้ย ใส่น้ำตาลจักหน่อย แล้วก็ เราว่าจะใส่รสดีบ่ใส่ดอก มันบ่แม่นแนว แต่คือมันอัน มันอยากนัวแก่ทุกคน บ่นัวแก่ไปอยู่ไส ปลาแดกบ่วงหนึ่ง ผัดบ่วงหนึ่งไปปลายอีก อืม เอาโลดแล้วมันสิไปเค็มบ่เค็มสิอยู่ไส บาดเราก็มาหั่นเห็ดลงโอ้ยย้านแต่เค็มนะจุทุกคนเติมแป้งนัวอีกก่อนเด้อ แป้งนัวกับน้ำปลาน้ำตาล เห็ดเราก็มาหั่นลง จี่เอาก็ได้เนาะ โอ้ยกะกะกะหั่นน่ะแล้วมันจะเข้ากันเส เบิ่ง ซะว่าน้ำลายย้อยสุดๆ ขอโทษเด้อไล่มา นิสัยนางแนวนี้ ประเพณีนางจั่งซี้ มือปวดน่ะก็ปวดปวดเฮ็ดคลิปนะ เอาเห็ดเข็มทองลง ตะกี้ว่าจะซื้อเห็ดนางฟ้า มาปนกับเพิ่นนี่แหละ ก็เลยบ่ซื้อ ไม่ค่าเขาก่อน <laughs> บ่จักปันอันนั้นพันไม่ค่าเพิ่นก็ เพิ่นก็หลายคนแน่ หมูสับ ไข่อย่าเน่าเด้อ คือสิยังบ่ทันได้เน่าดอก คนเข้าไปเลยทีม ต้นหอมอันอันอา บ่แม่นหอมผักอีตูเข้าไปเลย ต้นหอมก็ลงแล้วลงเลย จักสิแซ่บจักสินัวก็อย่าลืม ติดตามต่อไปเด้อทุกผู้ทุกคน ถ้าว่าถึกอกถึกใจก็ กดติดตามให้เบิ่งนี่เด้ออย่าถิ่มอย่าปะนางเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีแต่กำลังใจนะจะไปได้นะ คันบ่มีกำลังใจแล้วโอ้ยนายหิวคิ้วงอ เฮาก็คนเข้ากันที่ได้เด้อเอ้าเก็บมาเพิ่น ทำนี่ละเห็นอยู่ดอกเนาะปวดแขนเด้ ผัดชีโซจังนี่นะ อยากชีบเด้เนาะ ยวกยวก เห็นอยู่บ่ โอ้ลืมลืม บ่เค็มดอกมีบักเล่นพร้อม ไปโตเฮาก็ลดหม้อ เฮาก็มาปาดบักเล่นลงทุกทุกคน ปาดบักเล่นลงอีก เพื่อความแซ่บความนัวเพื่อความสูงความเปรี้ยว ยุบหน้ายุบหลังแล้วถูกแน่บ่ถูกแน่ละพาเฮ้ยทำผัวใหม่เมียใหม่เว้ย <laughs> พลาดเติพลาดตื่น แล้วล่ะได้นี่นะ มาในนั่งกะทิมกแต่มันนี่นะ อันนี้ เที่ยนี่ก่อน เพื่อแล้วกับกูแหละ ค่ำเติบไปทุกคนประมาณทุ่มหนึ่งคิดพ่อกันเด้อ ทุ่มครึ่งครึ่งพอแหละ คันกายยามเบิ่งกับบุ้ยผู้เบิ่งเขาได้มันนี่นะถ้าลงลงดึกกับบุ้ยผู้เบิ่งนะต้องลงไวๆทำหกโมงเจ็ดโมง โอ้ยเป็นตาแซ่บทุกคน นะ นางปวดทุกข์ละอือน้ำลายเลยได้นางนะ ข้างเลยไพ่เอาขึ้นเลยเวทีขึ้นเลย ต่อแช่น้ำไว้ โอ้ยพากินข้าวแรงแซ่บๆนี่ชูทุกคน มุกชูลูกชูผัวกินคือสิติดใจเนาะเฮ้ยมาแรงยังมาแรงอีกสินะ กระลูกกระล้น แล้วแล้ว จากแหลมจักหน่อยครับ กระซ่างมันดอกเขากระตั้งเสือไพ่เนาะจูคุยคนแล้วกัน คอยรูดน้ำกัน แม่ผูกแขนให้เพิ่นว่า อ่ะพันดงไปหนานะพันยังมาแรงละพันดงไปคนตกยังคนตกจะดงไปหนาพระห้องจะดงไปไกลเพิ่นผูกแขนไว้ไม่ไปทางใดให้อยู่ดีมีแห้งอะไรให้ช่วงให้เศร้าเป็นไข้เป็นนาวกับเพิ่นว่าจังซั่น เฮ็ดคลิปละมากมากแต่มันได้ปวดเฮ็ดคลิปทุกคน ปวดเฮ็ดปวดทำ แต่ไผอยากเบิ่งก็เบิ่ง <laughs> ไผอยากเบิ่งก็เบิ่งไผบ่เบิ่งก็บ่ได้ว่าหยัง <laughs> เหบเด้ ค่ำแล้วยังเฮ็ดอยู่มันจักสิทันหรือบ่ ก็คือสิทันดอกไผก็ฮ้อนๆได้ ถ้าคิดว่าปันจะเผาหนีปานางจะเผาบุญอาจจะเผาเลือดหนีปานางเด้อถ้าเบิ่งนางนี่ถ้าว่าหน้าตาอันนั้นมกอันเฮ็ดเข็มทองใส่หมูสับใส่อันอันนี้ สิเป็นอะไรถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันจะเผาเลือดปานางได้ถ้านางแหน่ ถ้าว่าถึกอึกถึกใจก็ กดติดตามไว้ให้นางนี่เด้อเพราะว่ากำลังใจนั่นก็อยู่หั่นแหละคันอยากอันคันว่าสะดวกก็คอมเมนต์มาคุยกับนางนี่นางก็บ่ให้ดอกนางเห็นอยากคุยเพราะนางบ่มีหมู่คุยทุกทุกคนคอมเมนต์มาหานางนี่เด้อ ถ้านำกันจะเข้าไปถ้ากินข้าวแลงนำกันก่อนนี่ก็ห้าโมงสิครึ่งแล้วล่ะ อืมเพื่อเฮาเพื่อเฮา เพื่อเฮาอัปโหลดแล้วเพื่อตัดต่อแล้วก็ประมาณ ประมาณอันทุ่มกว่าๆนั่นแหละก็คือสิพ้อกันเด้อ ถ้าเว้าแบบลาวๆเฮาก็ ประมาณเจ็ดโมงแลงก็พ้อกันเพื่ออัปโหลดเพื่อตัดต่อแล้วเพื่อเฮาอันอะไรผิดอะไรมันถือเฮาก็ตัดออกอะไรเฮาก็จะเอาลงไว้ระวังตีนถิ่นทั้งตารางนะเฮ้ย เป็นผู้หญิงผู้หญิงตีนถิ่นให้ลำเกี้ยงตีนกลมให้ลำเพียงนะเฮ้ยอย่าว่ากันได้ นั่งเล่งนั่งเผาน้ำห่อหมกนาง สุกแล้วเหรอ เขาว่ามันหนักๆนะสุกบ่ อ้ายน้ำออกน้ำออกน้ำออก อ้ายเหี่ยบ่แล้ว อืมความแซ่บความนัวแซ่บ ออกไปแล้ว แล้วคักให้ทุกคนเข้ากับมันเข้ากับแสงแดดยาม <coughs> เข้ากับแสงแดดยามแมลงส่อง <coughs> ไอซะ I love you เข้ากับแสงแดดส่องยามแมลงพอดีก็หน้าเราก็สีเหลืองๆแดงๆจักหน่อยทุกคนที่เราก็ทาแป้งอยู่นะหากมีแสงแดดมัน มันทั่งใส่ใส่นาตาลี แดดกำลังสิตกดินตอนนี้ก็ห้าโมง กับห้าสิบหกนาทีใกล้สิฮอดหกโมงแล้ว ลุ้นกันแซ่บอยู่บ่อย่าฟ้าวหนีปานะอ้าเป็นตาแซ่บอยู่ผู้ซุคน หั้นน่ะจ่างป่างอยู่ อืมแต่คือหมกอัน แซ่บๆ เสะ อืม แซ่บ แต่คือหมกสะ คือจั่งไอแต่คือหมกสมอง แซ่บแซ่บ บ่ได้เค็มใด อือฮึ ร้อนๆ อื้อฮือ แซ่บแรง เพื่อจะได้กินจนเบิดนาทีหนึ่ง มันร้อนทุกคน อืม ลงข้างล่าง แซ่บๆ แซ่บแรง ลืมเอาบ่วงมาฉด อืม มาเด้อกินข้าว หน้าเราก็ พอดีแดดส่อง บ่ได้เค็มแต่แซ่บอำลำเลย พอดีพอดี อืม ไปแล้วพ้อกันใหม่ถ้าว่าถูกอกถูกใจก็กดติดตามไว้ให้เด้อสบายดีสวัสดีจ้า